DJI สาขา Fashionisland สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำการใช้งานตัวกล้อง OSMO Action สี่ กันนะคะ มาเริ่มต้นกันที่ปุ่มกันบ้างค่ะ เริ่มต้นที่ปุ่มเปิดปิดนะคะ จะอยู่ด้านข้างตรงนี้นะคะ ส่วนปุ่มชัตเตอร์หรือว่าปุ่ม Record จะอยู่ด้านบนค่ะ ถัดมานะคะก็จะเป็นช่อง Type C ค่ะ เอาไว้เชื่อมต่อกับตัวมือถือเพื่อถ่ายโอนข้อมูล หรือว่าจะชาร์จแบตเตอรี่จากตรงนี้ก็ได้นะคะ และถัดมาค่ะฝั่งตรงข้ามกันก็จะเป็นช่องใส่ในเรื่องของแบตเตอรี่แล้วก็ตัว เอส ดี card นั่นเองค่ะ ตัวนี้จะเป็นแบตเตอรี่แล้วก็ตรงนี้จะเป็น เอส ดี card นะคะ และในส่วนของตัวหน้าจอนะคะจะปัดได้สี่ทิศทางค่ะ ปัดลงนะคะจะเป็นศูนย์การ setting ค่ะ ปัดขึ้นนะคะพวก setting resolution ต่างๆนะคะ หรือว่า frame rate ปรับตรงนี้ได้เลยค่ะ ส่วนการปัดซ้ายหรือว่าการปัดขวานะคะ ตามในคลิปก็จะเป็นการเปลี่ยนโหมดต่างๆนะคะ ปัดได้ทั้งซ้ายทั้งขวาได้เลยค่ะ มาเริ่มกันที่การตั้งค่ากล้องกันบ้างนะคะ การตั้งค่ากล้องจะอยู่มุมขวามือตรงนี้นะคะ ก็สามารถตั้งพวก exposure ได้ค่ะ เป็น Auto หรือ Manual Manual หรือ Auto ก็ได้นะคะ ตรงนี้ ถ้าเป็น Manual นะคะ สามารถปรับ Speed Shutter นะคะ ตัวค่า อี วี ก็จะปรับตาม Speed Shutter นั่นเองค่ะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นค่า ไอ เอส โอ ค่ะ ไอ เอส โอ จะดันได้สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย นะคะ ส่วนต่อไปนะคะจะเป็นค่า White Balance ค่ะ ก็สามารถปรับ Auto หรือว่า Manual แบบนี้ก็ได้นะคะ Auto ก็คือตามค่าแสงไฟนะคะ ส่วน Manual เราสามารถปรับเซตอุณหภูมิของตัววิดีโอได้เลยค่ะ โทนเย็นโทนอุ่นพอใจแล้วก็ confirm ได้เลยค่ะ ในส่วนของสีนะคะก็จะมี สอง สีค่ะ Normal แล้วก็ D-Log M ค่ะ D-Log M ก็จะเป็นตุ่นๆแบบนี้เอาไป grading สีเพิ่มเติมได้เลยค่ะ เอฟ โอ วี นะคะ เริ่มต้นกันที่โหมดแคบนะคะ ภาพความกว้างก็จะประมาณนี้ค่ะ Standard ค่ะ กว้างขึ้นมาหน่อยค่ะ Wide และสุดท้ายค่ะ Ultra Wide ค่ะ จะกว้างมากๆเลยใช่ไหมคะ และถัดมาค่ะก็จะเป็นการตั้งค่า preset นะคะ จะเป็น Custom เองก็ได้ Sharpness นะคะ ความคมชัดปรับขึ้นลงแบบนี้ได้เลยค่ะ หรือว่าการลด noise นะคะ หรือว่า preset ตามค่า default ของตัวกล้องที่เซตมาจากค่าโรงงานก็ถือว่าโอเคมากๆแล้วค่ะ และต่อไปค่ะจะไม่พูดถึงไม่ได้เลยคือเรื่องของการกันสั่นค่ะ จะอยู่มุมขวามือตรงนี้นะคะ มีโหมดกันสั่นให้ทั้งหมด สี่ แบบค่ะ เริ่มต้นที่ Rock Steady นะคะ เหมาะกับการถือถ่ายแบบทั่วไปแบบนี้ได้เลยค่ะ แล้วก็ Rock Steady Plus นะคะ เขาจะขอบภาพลงมานิดนึงเพื่อให้โฟกัสภาพได้ดีขึ้น แล้วก็กันสั่นได้มากขึ้นค่ะ เผื่อมีพื้นที่ขรุขระก็สามารถใช้ตัวนี้ได้ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็น Horizon Balancing ค่ะ รักษาเส้นขอบฟ้าไม่ให้ไม่เอียงเกิน สี่สิบห้า องศานะคะ แต่ถ้าเอียงเกินก็จะเป็นแนวตั้งแบบนี้ค่ะ และโหมดการกันสั่นโหมดสุดท้ายนะคะ ก็คือ Horizon Steady ค่ะ ตัวนี้จะเหมาะสำหรับกีฬา Extreme หรือว่ามีการหมุนของวิดีโอนะคะ เดี๋ยวจะมาลอง test ฟังก์ชันที่เป็น Horizon Steady ให้ดูนะคะว่าเวลาที่เราหมุนตัวกล้องแล้วอะค่ะ ตัววิดีโอที่ออกมาจะเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวมีวิดีโอให้ชมค่ะ และวิดีโอที่ออกมานะคะ จะเห็นว่าวิดีโอไม่ได้หมุนตามที่เราหมุนไม้เลยนะคะ แค่สั่นเล็กๆน้อยๆแค่นั้นเองค่ะ และถัดมาในฝั่งของซ้ายมือนะคะ ก็จะเป็นโหมดที่ใช้ Record Video นั่นก็คือโหมด Pre-Record นั่นเองค่ะ จะเป็นการตั้งค่าเวลาล่วงหน้าก่อนที่จะ Record นะคะ ก็จะถอยหลังประมาณ ห้า วินะคะ ประมาณนี้ก็กดเริ่ม Record อ่า พอเริ่ม Record นะคะ ก็จะสังเกตว่ามันจะเริ่มต้นที่ ห้า วิเป็นต้นไป พอลอง playback ดูนะคะ ก็จะมีภาพมือก่อนที่เราจะกด Record อีกนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ก็ในเรื่องของตัวโหมดของ Pre-Record ค่ะ และถัดไปนะคะ ก็จะเป็นการตั้งค่าด้านบนกันบ้างค่ะ ปัดลงมาแบบนี้ค่ะ เริ่มต้นกันที่โหมดแรกนะคะ เป็น Custom Mode ค่ะ สามารถกดเข้าไปแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะ setting ค่าต่างๆของวิดีโออย่างที่เรา setting กันนะคะ ก็คือพวกค่า exposure อาจจะเป็น manual นะคะอ่าฮะปรับไปที่ speed shutter หนึ่งร้อย แล้วก็ ไอ เอส โอ หนึ่งร้อย ค่า white balance อาจจะปรับขึ้นมานิดนึง อยากให้มันโทนเย็นนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สีอาจจะเป็น D-Log M แบบนี้นะคะ ความ wide นะคะ ปรับให้เป็น standard ถ้าชอบค่าการตั้งค่าตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ไปกดที่ตัว custom mode บวกที่ ซี หนึ่ง ได้เลยค่ะ เขาก็จะแจ้งรายละเอียดมาว่าเราตั้งค่าอะไรบ้าง เสร็จแล้วกด confirm ค่ะ ตัวค่า ซี หนึ่ง ก็จะขึ้นมาข้างๆกับตัวภาพถ่ายแบบนี้ค่ะ และหากไม่ใช้ตัวโหมด ซี หนึ่ง แล้วก็สามารถลบทิ้งได้เลยโดยการกด delete ตรงนี้นะคะ หรือว่าจะกดเพิ่มการตั้งค่าอื่นๆเข้าไปได้เหมือนกันค่ะ ถัดมาค่ะก็จะเป็นเมนู Quick Start นะคะ เป็นการเปลี่ยนโหมดแบบไวๆค่ะ สามารถเปลี่ยนโหมดได้เพียงแค่กดครั้งเดียวเท่านั้นเอง แล้วก็มาเลือกโหมดในเมนู Quick Start ก่อนได้นะคะ แล้วก็กด Confirm ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใช้เพียงแค่ปุ่มเดียวในการกดเปลี่ยนโหมดนั่นเองค่ะ อันนี้จะใช้ในกรณีที่เราไม่สามารถทัชสกรีนหน้าจอได้ หรือว่าอยากเปลี่ยนโหมดแบบไวๆ ก็สามารถเลือกเป็นฟังก์ชันนี้ได้เหมือนกันค่ะ และเมนูถัดมาค่ะก็คือ Brightness นั่นเองค่ะ สามารถปรับค่าความสว่างของหน้าจอตัวกล้อง Action ได้แบบนี้เลยค่ะ ถัดมาค่ะก็จะเป็นการ setting การล็อกแนวตั้งแนวนอนของตัวกล้อง Action นะคะ สามารถเปิดหรือปิดการหมุนของหน้าจอแบบนี้ได้เลยค่ะ และการตั้งค่าถัดมาค่ะ ก็จะเป็น Lock Screen นะคะ เพื่อป้องกันการสัมผัสโดนหน้าจอขณะที่เรากำลังถ่ายวิดีโออยู่นั่นเองค่ะ และต่อไปนะคะเป็นคำสั่งเสียงค่ะ สามารถเปิดไว้ได้นะคะ แบบนี้ ถ้าเกิดเปิดก็จะเป็นสีเหลืองๆแบบนี้เลยค่ะ และการตั้งค่าถัดมาค่ะ ก็จะเป็นในเรื่องของการตั้งค่าของสกรีนด้านหน้านะคะ ก็คือตรงนี้นั่นเอง เราสามารถที่จะ setting ให้เป็น full frame หรือว่า full screen ได้นะคะ อันนี้จะเป็น full frame ค่ะ ก็จะเห็นทั้งหมดที่เราถ่ายนะคะ ความกว้างของเลนส์ และถัดมาก็จะเป็นในส่วนของ full screen ค่ะ full screen ก็จะเต็มสกรีนแบบนี้เลย ต่อไปค่ะก็จะเป็นการ setting แบบ advanced มากขึ้นนะคะ เริ่มต้นกันที่ snapshot นะคะ ก็จะเป็นปุ่มด้านบนที่เรา record shutter นะคะ ถ้าเราเปิดไว้แล้วเปิดไว้เป็นโหมดวิดีโอแบบนี้ ปิดโหมดไปที่ภาพถ่ายนะคะ แล้วก็ปิดเครื่องไป หากเรากด snapshot นะคะ หนึ่งครั้ง เพียงแค่ หนึ่ง วินาทีเท่านั้นค่ะ กล้องก็จะติดขึ้นมาแบบนี้เลย แล้วก็เริ่ม record ได้เลยค่ะ มันจะทำให้เราไม่พลาดเหตุการณ์ตรงหน้านะคะ เวลาที่เราเจอเหตุการณ์แล้วอยากถ่ายเลยก็สามารถใช้โหมดนี้ได้ค่ะ และการ setting ถัดมาค่ะก็คือ Single Screen นั่นเองนะคะ เวลาที่เราปิดโหมดการใช้งานตัวนี้นะคะ เราก็จะสามารถใช้งานได้พร้อมกัน สอง หน้าจอค่ะ จะเป็นค่า default จากโรงงานเลย แต่ถ้าเมื่อไหร่เรากดเปิดฟังก์ชัน Single Screen ปุ๊บใช่ไหมคะ เราก็จะสามารถเลือกได้ว่าเราจะใช้งานฟังก์ชันของตัวจอด้านหน้าหรือว่าจอด้านหลังได้เลยนะคะ เลือกได้แบบนี้เลยค่ะ ถัดมาค่ะ Voice Control ค่ะ เลือกเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็มาดูคำสั่งกันนะคะ จะมีทั้งหมด สี่ คำสั่งค่ะ Start Stop Record นะคะ Take Photo แล้วก็ Shut Down ค่ะ ในส่วนหัวข้อ โอ ที จี นะคะ ก็เขาก็จะเป็นการแนะนำการเชื่อมต่อกับมือถือค่ะ ส่วน Wi-Fi นะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของข้อมูล Wi-Fi ต่างๆนะคะ Password หรือว่าการ Setting Refactory ของตัว Wi-Fi ค่ะ และในส่วนของการตั้งค่าถัดมานะคะ ก็จะเป็นการตั้งค่าการบีบอัดไฟล์หรือว่านามสกุลของไฟล์นั่นเองค่ะ ตัวไฟล์วิดีโอนะคะจะรองรับไฟล์ที่เป็น เอช อี วี ซี และ เอช สองหกสี่ ค่ะ ในส่วนของหัวข้อไมค์ค่ะ การเชื่อมต่อไมค์ Wireless นะคะ ตัวนี้จะ support กับไมค์สองนั่นเองค่ะ ซึ่งเรามีวิดีโอที่เป็นการสอนการเชื่อมต่อไมค์ไว้แล้วนะคะ เดี๋ยวยังไงใส่ลิงก์ไว้ในใต้คลิปนะคะ ส่วนการตั้งค่าไมค์นะคะ สามารถเลื่อนลงด้านล่างแล้วก็ setting ไมค์ได้ตามใจชอบได้เลยค่ะ หัวข้อถัดมาในเรื่องของเสียงนะคะ ก็เป็นเสียงในระบบค่ะ เป็นเสียงกด สามารถที่จะเปิดเสียงดัง เสียงกลาง หรือว่าเสียงเบาก็ได้นะคะ และการตั้งค่าถัดมาค่ะ ก็คือ grid เก้าช่องนะคะ จะเป็นช่องตัดที่ทำให้เราใช้วางตำแหน่งภาพถ่ายหรือว่าวิดีโอได้สัดส่วนมากยิ่งขึ้นค่ะ และต่อมาค่ะก็จะเป็นเส้นทแยงมุมแบบนี้หรือว่าเราจะเปิดคู่กันแบบนี้ก็ได้ค่ะ ต่อมานะคะในส่วนของ Time Code ค่ะ Time Code ก็เอาไว้ใช้เวลาที่เรามีหนึ่งโปรเจกต์ที่ใช้งานร่วมกับกล้องหลาย ๆ ตัว ก็สามารถ reset Time Code ให้เท่ากันแบบนี้ มันจะง่ายต่อการตัดต่อเวลาที่จะเลือกช็อตหรือว่าช่วงเวลาในการตัดต่อมาต่อกันนั่นเองค่ะ และในส่วนของตัวชื่อไฟล์หรือว่าชื่อของตัวโฟลเดอร์นะคะ ก็สามารถเปลี่ยนได้ทั้งคู่แบบนี้เหมือนกันค่ะ และต่อไปค่ะก็จะเป็นในเรื่องของ Screen Record นะคะ ก็เราสามารถตั้งเวลาที่จะปิดสกรีนได้นะคะทำให้ save ในเรื่องของแบตเตอรี่ หรือว่าตัว Auto Power Off แบบนี้ค่ะ ไฟ แอล อี ดี ต่างๆนะคะ เวลาที่ชาร์จไฟตอนกลางคืน อยากปิดก็สามารถปิดได้ แล้วก็การตั้งค่า calibrate ตัวกล้องนะคะ ตั้งค่าจากตรงนี้ได้เลยค่ะ ในส่วนถัดมาก็จะเป็นในเรื่องของ Live Stream นะคะ ตัวนี้จะใช้งานกับแอป DJI Mimo นะคะ ตัวนี้เอง และ Bluetooth Controller ค่ะ ก็จะเป็นอุปกรณ์เสริมอีกต่างหากนะคะ เดี๋ยวจะมีคลิปแยกสำหรับอุปกรณ์ Bluetooth ค่ะ และถัดไปนะคะก็จะเป็นการ setting ทั่วไปค่ะ ในเรื่องของตัวภาษามีให้เลือกหลายภาษามากเลยนะคะ Time Date พวกนี้ก็สามารถเข้ามา setting เพิ่มเติมได้ Format เอส ดี card หรือว่า Device Info ต่างๆนะคะ สามารถ setting ดู หรือว่าเปิดเข้าไปดูแบบนี้ได้เลยค่ะ และสุดท้ายค่ะมาในส่วนของการติดตั้งตัวไม้กับตัวกล้อง Action กันบ้างค่ะ เนื่องจากตัวกล้อง Action แล้วก็ตัวไม้นะคะ จะมีคลิปหนีบแบบนี้นะคะ เป็นก้ามปูนะคะ ตัวไม้เองก็จะมีในเรื่องของ magnet อยู่นะคะ บีบก้ามปูแบบนี้แล้วก็ล็อกใส่แบบนี้ได้เลยค่ะ ส่วนการถอดไม้นะคะ บีบที่เดิมเลยค่ะ ก้ามปูออกแล้วก็เอียงออกแบบนี้จะทำให้การถอดออกจากไม้ง่ายขึ้นนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นการใส่ในเรื่องของเคสกันกระแทกค่ะ ใส่เข้าไปตรงๆนะคะ ขอแค่ปุ่มตัว Record ด้านบนตรงกันแค่นี้เอง ตัวกันกระแทกนะคะจะเปิดได้แค่นี้ดันไว้แบบนี้ค่ะ แล้วก็ใส่เข้าไปตรงๆแบบนี้ได้เลย เพียงเท่านี้ค่ะก็จะสามารถใส่เคสกันกระแทกได้แล้วค่ะ นอกจากเคสกันกระแทกแล้วใช่ไหมคะ ก็สามารถเซตเป็นแนวตั้งแบบนี้ได้ค่ะ ถ่าย vertical ได้เลยนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม YouTube ของ DJI สาขาแฟชั่นด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ DJI สาขาแฟชั่น สวัสดีค่ะ